ออกไปพร้อมกัน ยกมือขึ้นมา จะไม่มีอะไรที่ทำให้ใจไหวไหวยกมือขึ้นมา ไม่ต้องกลัวอะไรเธอหากเธอไปกับฉัน
คุณกำลังดูรายการ Is am I
พร้อมยังพร้อมยัง เอายังโอเคนะกล้องกล้องพร้อมอ่ะโอเคป่ะเฮ้ยไอ้ไอ้เปิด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 
โอเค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 พร้อมนะครับ
เออ เดี๋ยวนะนะบอก action แล้วสวัสดีนะสามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนอยู่กับรายการ Is am I ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงเป็นเรื่องอะไรไม่ได้เลยนอกจากเรื่องวันวาเลนไทน์ค่ะอ่ะไม่ต้องสงสัยนะคะว่าดิฉันเป็นใครพิธีกรคนเก่าแย่เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ค่ะ ช่วง ยู ซี ในวันนี้นะคะ เราจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปค่ะ ทุกคนไม่ต้องกดข้ามไปต่อไปนะคะ เราจะมีรายการสนุกสนุกช่วง ยู ซี สนุกสนุกมีคำถามสนุกสนุกมาให้ทุกคนได้ดูกันอย่างแน่นอน และสำหรับอยากรู้ว่าเรื่องสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามกันท้ายคลิปนะคะ ว่าเด็กศูนย์ศูนย์กุหลาบรังสิตของเราเนี่ย จะมีความคิดยังไงเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ค่ะ ไปติดตามชมกันเลยค่ะ
เอ่อ มึง มึงเป็นใครวะ มึงใครวะมึงทำอะไรเนี่ย
ไปชมกันเลยครับ
ชม คุณกำลังดูรายการ Is am I
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วง ยู ซี เช่นเดิมนะครับ วันนี้นะครับเทปวันวาเลนไทน์นะครับ ไม่พลาดนะครับที่ผมจะพาอะไรพิเศษพิเศษนะครับ มาสู่พวกท่านนะครับ ตอนนี้ผมได้ให้ทีมงานนะครับ เตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับ ขอเชิญพบกับทีมงานเจ้าชายโมครับ เชิญนั่งเลยครับเชิญนั่งเลยครับครับขอบคุณครับ ครับสวสวัสดีครับสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวเรียงคนเลยครับนี่ใครครับ
เออเออ
<laughs> อย่าเออนะ
เจ้าเจ้าชายโมครับ
อ่าเจ้าชายผมทางนู้นนะครับผม
อ่าผมอีเหนาครับเป็นพระสหายครับพระสหายเจ้าชายครับ
อ๋อครับผมเป็นภาษาหายแล้วก็เดี๋ยวนะข้างหลังนี่คืออะไรครับเนี่ย
เป็นผู้ติดตามครับผู้ติดตาม ติดตามมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ เกิดเกิดมาแม่งก็ตามมาเลย
ตามมาแล้วเขามีมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับมาอย่างนี้เลยครับ
มาอย่างนี้แว่นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ตัวอะไรวะ
บางก็ว่าเขาเป็นเฮีย บางก็ว่าสลามันเดอร์
เฮ้ย อีกภาษาหนึ่งบ้างก็ว่าลิซ่าด
เออช่างมันเถอะครับเอาละครับวันนี้เทปวันวาเลนไทน์นะครับผมเนี่ยผมเชิญทุกท่านมานี้พอรู้เลยว่าเนี่ยกูรูความรักแน่นอนนะฮะอยากจะถามอะไรเจ้าชายหน่อยแล้วกัน <laughs> เรื่องความรักเจ้าชายครับ ท่านมีพระมเหสีแล้วหรือยังครับเนี่ย
มีแล้วครับ
มีแล้วมีกี่คนแล้วครับเนี่ย
มีคนเดียวครับ
มีคนเดียวครับที่เหลือแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นสิบแปด
ที่เหลือแล้วครับที่เหลือ
มีอ๋อพระพระมเหสีมีมีคนเดียวครับแต่สิบสิบแปดคนเป็นสนมครับ
อ๋อมีคนเดียว อ๋อเป็นสัตว์ อีเหนาครับอีเหนา
เป็นความลับนะ
ทำไมครับ
ไม่บอกใคร
ว่ายังไง
เงียบๆไว้
อ่าเงียบอยู่
กูใช้ร่วมกับมัน
พอเลยเอาละครับ <laughs> เอาละครับทุกท่านครับคงจะสงสัยแล้วว่าตอนนี้เนี่ยรายการเรา <laughs> ช่วงนี้เป็นหาอะไรกันไปแล้ว <laughs> ใช่ไหมล่ะครับ วันนี้ที่เชิญมาแล้วเนี่ยประวัติวันวาเลนไทน์นะครับผมมีประวัติมาเล่านะครับแต่ ผมเชิญมาแล้วเนี่ยผมคงจะไม่เล่าเองหรอกครับเพราะเขาเป็นกูรูด้านความรักดังนั้นแล้วมีใครในที่นี้รู้ประวัติเกี่ยวกับวันวาเลนไทน์ไหมครับ มันพูดได้เลยครับ
พูดได้ครับพูดได้ต้องต้องใส่ถ่านครับต้องใส่ถ่าน
เดี๋ยวผมขายร้านนิดนึง ไขลานไขลานอ่ะ ไขลานหรือจะออกลูก
เปิดสปีกก่อน
อ่ะ
นี่นี่ไปดำน้ำอ่ะเนี่ย
เบิร์ดรัก เบิร์ดรักทุกคน
นี่
อะไรเนี่ย
ช่วย
แดงแดงวัดดาวเหรอ
ช่วยแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเขาเขาชื่ออะไรนะเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อแดงครับแดง
เขาชื่อแดง
แดงโอรสครับ
แดงโอแก๊งนี้โดนจับไปแล้วนี่
อันนี้นรกตัวสุดท้ายครับ
เขาบอกว่าอะไรนะครับ
อย่าพลาดพิงสิเดี๋ยวกูตาย อยู่ในคุกมาแล้วครับแต่เขาได้ข่าวว่าอีกอีกอาทิตย์หนึ่งจะมีคนไปประกัน
ทางนี้นี่เขาเขาพูดได้ไหมหรือว่าต้องกระซิบบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องอะไรอย่างนี้
ครับต้องต้องให้เขากระซิบครับ
ให้เขาซิบใช่ไหมเอางี้
คือ สติเขาไม่ค่อยดีครับ
โอเคงี้เดี๋ยวผมขอทักถามเขาได้ไหมว่าประวัติวันวาเลนไทน์เป็นยังไงบ้างลองถามเขาให้หน่อยได้ไหม ภาษาอะไรเนี่ยคุยภาษาอะไรกัน
ต้องต้องบีบหัวนมครับแล้วก็พูด
เอาเลยครับเอาเลย
เฮ้ยประวัติวันวาเลนไทน์ว่าไงวะ เขาบอกว่า
ว่าอะไรครับ
เขาเขาบอกว่า
ว่าให้มันเล่าเอง
ผมเมื่อกี้ได้ยินอะไรคันหัวนม
เล่าครับก้มลงมาเล่า
เอาละครับอ่ะเอา
ล็อกล็อกก่อนล็อก
เชิญเลยครับ
ก้มไป
เยอะไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อนล็อกล็อกพอ
ล็อก
ล็อกล็อก
ไม่ได้ไม่ได้
เงยหน้า
อ๋อ
อ่า
นี่คนหรือเปล่าเนี่ย เอาเลยครับอ่ะเราเชิญขอประวัติวาเลนไทน์หน่อย
ประวัติวันวาเลนไทน์
พอเลยเอาเอาเอาดีๆครับเอาดีๆ
เขา เขาบอกว่าปวดหลังครับ
ทำไมไม่ให้เขานั่งดีๆล่ะครับเอาเลยครับอ่ะเล่าประวัติหน่อยครับ
มาเล่าเลย
มันเริ่มจากวันที่สิบสี่วาเลนไทน์
สิบสี่วาเลนไทน์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสี่กุมภาพันธ์หรือเปล่า
ไม่ได้ยิงมุกกูผิดเอง มีนักบุญในสมัยนั้นคือเอ้ย มีชื่อกษัตริย์เฮโรดที่สองมั้งถ้าจะไม่ไม่เฮออสก็เฮโรดอ่ะ
ครับ
มันออสออสร้อนร้อนอ่ะเออก็เขาเป็นคนเหี้ยมโหดจิตใจอำมหิตไม่เป็นผู้มนุษย์เขาก็ ต้องการทำสงครามครับ แต่ทหารส่วนใหญ่ไม่อยากไปทำสงครามก็เพราะ ติดลูกติดหลานติดแฟนนะครับ เออมีความรักครับ เขาก็เลยห้ามแต่งงานครับ เขาก็มีนักบุญสองคนจัดการแต่งงานแบบลับๆ ให้กับคู่แบบเนี้ยเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคู่เนี่ยเออคืออะไรครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเขาซ้ำก่อนแต่งแล้วท้อง <laughs> ก็เลยต้องต้องจัดงานเพื่อ เออรักษาเกียรติเจ้าสาว
ไม่ใช่ครับ แบบเกิดจากความรักครับอ่า ไม่รักกันแต่งงานไม่ได้ครับ นอกจากโดนคุมถุงชนครับ
คุมถุงเลยเหรอคุมถุงเลย
อ่ะต่อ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 
กูไม่น่ายิงมุกเลย
อ่ะเลยต่อต่อ
ก็สุดท้ายเขาก็โดนจับนะครับ อ่า แต่โดนจับนะครับ เออเขาก็โดนจับแล้วเขาก็พบรักกับ ลูกสาวของผู้คุม เอ่อ แล้ววันถึงวันประหาร เขาเลยส่งจดหมายฉบับสุดท้ายไปให้เธอ ลงลงสุดท้ายว่า from your Valentine
โอ้
จะถามกูสิ
แปลว่าอะไรครับแปลว่าอะไร
แปลว่าครับ
จากวาเลนไทน์ให้คุณ
อ๋อ นี่ครับ ขอหน่อยครับครับผมก็ นั่นคือประวัติใช่ไหมครับ
ประวัติ
เมื่อกี้มันยังยืนเป็นกาดอยู่เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้ท่าเมื่อกี้นี่อย่างนี้ละ
แต่ถ้าประกิจพ่อไอ้กอล์ฟครับ
อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะต่อต่อ
อากาศออกแป๊บเดี๋ยวมันพลุกพล่าน
อ๋อโอเคครับครับ
ระวังร้อนนะระวังร้อน
เชิญเชิญ อ่าอ่า
ทำไม
มันเป็นถ่านที่เอาไว้ปิ้งย่าง ไม่ใช่ถ่าน
พอวันวาเลนไทน์ผ่านไปแล้วเอางี้ดีกว่าวันวาเลนไทน์เนี่ย ต้องทำอะไรดีกว่าวันวาเลนไทน์ต้องทำอะไร
ก็วันวาเลนไทน์ครับ เป็นวันแห่งความรัก
แล้วไงฮะ
ฉันมีให้เธอทุกวัน
ตึงตึง
อะไรตายวะ อะไรตาย
พอเลย
วาเลนไทน์เป็นวันแห่งความรักนะครับ
ครับ
เราก็ ต้องรักคนอื่นให้มากๆ
อ่ารักคนอื่นให้มาก
แต่ก่อนที่จะรักคนอื่น เราต้องเริ่มจากรักตัวเราเองก่อน
ๆอ๋อ
ต้องรักตัวเองก่อน แล้วก็คนที่ขาดไม่ได้เลยคือ
ครับ ครับผม
พ่อกับแม่ของเรา
อ๋อครับผม
เลี้ยงเรามาจนกว่ากว่าจะโตนี้ต้อง ทนุถนอม
อ่าฮะ
เฝ้าเลี้ยงดูมาด้วยความยากลำบาก
ครับ
เราต้องรักท่าน
อ่าฮะ
แล้วก็รักตัวเองแล้วก็รักคนรอบข้าง
ใช่แล้วถูกต้อง เยี่ยมมากเลย
รักโลก
รักโลก
รักจักรวาลรักกาแล็กซี่
รักจักรวาลรัก
หนูเนยป่ะครับ น้องเนย น้องเนยรักโลก
แล้วอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหมอันนี้อะไรน้องเต้ย
น้องเต้ย
น้องเต้ยรักจักรวาล มัน เออ
แปลกๆ
เออแล้วอีเหนาอีเหนามีอะไรจะฝากไหมมีอะไรจะฝากไหม
กูอยากจะบอกว่านะ
ว่าอะไรครับ
แม่งพูดหมดแล้วไอ้เหี้ย
คุณกำลังดูรายการ Is am I
อ่าตอนนี้พบกับช่วง ลงพื้นที่ช่วงลงพื้นที่นะครับเรากระหน่ำถามทะลวงคำตอบมาจากทุกซอกทุกมุมที่อยู่ในโรงเรียนเลยครับคุณแก้วครับวันนี้เรามากระหน่ำคำถามอะไรครับผม
คำถามของเราในวันนี้นะคะ เราก็เลยถามเกี่ยวกับวาเลนไทน์ค่ะ ซึ่งมีคำถามอยู่ว่า คุณคิดว่าความรักในความคิดของคุณเนี่ยเปรียบเสมือนอะไรคะ
อ่าแต่อีกคำถามหนึ่งมีแฟนเนี่ยดีหรือเปล่าดีไม่ดียังไงยังไงครับผมก็ไปชมกันเลยครับผม เอาละครับอาจารย์ออฟครับอ๋อนี่ก็คือใกล้เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วครับก็อยากจะถามอาจารย์ออฟว่าถ้าอาจารย์ออฟเปรียบกับรักเป็นอะไรได้หนึ่งอย่างอาจารย์ออฟอยากเปรียบรักเป็นอะไรครับผม
รักเป็นสบู่
ทำไมล่ะครับ
อ๋อก็สบู่รักไง
สบู่โอ้ย
สบู่รักค่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นคือการให้
รักคือการให้
ให้คนที่รักมีความสุข
นั่นแม้เราจะเจ็บก็ตามใช่ไหมอาจารย์
ไม่สิการที่เรารักใครเนี่ยเราต้องไม่เจ็บถ้าเรารักเขาแล้วเราเจ็บเนี่ยมันจะเป็นความรักได้ไง
ความรักนะครับในความคิดน่าจะเปรียบเหมือนก้อนเมฆ
ทำไมล่ะครับ
บางครั้งมันก็สวยงาม
โอ้โห
แต่บางครั้งก็แฝงด้วยความน่ากลัว
อืม
เปรียบรักเป็นเหมือนกล้องถ่ายรูปแล้วกัน
ทำไมล่ะครับ
ก็ถึงว่ากล้องจะพังอะไรไปแต่ก็ยังมีภาพความทรงจำเก็บไว้อยู่
นั่น
อยู่ใน memory ครับ
ครับผมมันอยู่ในความทรงจำใช่ไหมพี่ไอ้
ผมเปรียบความรักเป็นเหมือนกับหนังสือครับ
เปรียบเป็นเปรียบเหมือนหนังสือยังไงพี่ดูยังไม่น่าเหมือนเลยนะน้อง
เพราะว่าถ้าเรายิ่งอ่านเราจะยิ่งเข้าใจมันครับ
อู้
ความรักก็เหมือนกับน้ำถึงไม่มีรสชาติแต่ก็ขาดไม่ได้
อุ้ยแหม
ก็
ครับผม
อากาศก็อากาศมันก็ขาดไม่ได้เหมือนกัน
เปรียบรักเป็นอากาศ
Yes
อากาศก็ขาดไม่ได้
ถ้าในความคิดของคุณนะคะในเรื่องของการมีแฟนนะคะคุณคิดว่าดีหรือไม่ดีคะ
ในเรื่องมีแฟนประสบการณ์แล้วมันเจ็บนะครับ
เจ็บ คือไม่ว่าจะเริ่มยังไงมันก็เจ็บใช่ไหม โหมันอะไรที่น่าเศร้าไม่เป็นไรครับชมยังมีหลง
เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะเดี๋ยวคุณจะเจอคนที่ใช่
มีสองแบบมีแฟนแบบช่วยเหลือกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการครองตัวครองตน
การครองตัวนี่คือยังไงครับ
การครองตัวก็คือการดำรงชีวิตในปัจจุบัน
อ๋อ
เช่นว่าต้องการความดีข้อหนึ่งเราก็ต้องไปหาความดีจุดนั้น เราคนทุกคนไม่ต้องการความชั่วเป็นพื้นฐานอยู่แล้วต้องการความดี
ครับผม อาจารย์นี่ผมว่านอกจากอาจารย์จะสอนคณิตศาสตร์นะอาจารย์ยังเทศได้อีกนะครับผม
ถูกต้องค่ะ
ถือว่าธรรมะเป็นชีวิตประจำวัน
โอ้โหสาธุ
ดีครับ
ดียังไงครับพี่ไอ้
ก็ดีกว่าต้องนั่งเหงาแบบเนี้ย
นั่น
ตอนนี้เหรอคะตอนไหนก็ได้ค่ะคือแบบโดยทั่วไปอ่ะการมีแฟนนี่คือดีหรือเปล่า
มันก็ดีแล้วพี่
ดีไงคะ
ดียังไงฮะ
อ้าวคนเราเกิดมาครั้งหนึ่งต้องรู้จักความรัก
พี่ก็รู้จักรักนะเนาะแต่ไม่เคยรู้จัก
คำว่าแฟนใช่ไหม
เคยมีแฟน
แล้วสำหรับน้อง
น้องคะ
มีแฟนมีก็ดีแต่ถ้าเกิดแฟนจ้างก็ไม่ดี อยู่ที่มันอยู่ที่คนเหรอพี่
การมีแฟนต้องให้อยู่ในความเหมาะสมครับ
อ๋อครับผม
สมมุติว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ยเรารักได้ไหมรักได้ครับแต่รักให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะครับรักกันได้ครับเป็นเพื่อนคุยกันปรึกษาหารือกันลอกการบ้านกันอันนี้ไม่แนะนำครับไม่แนะนำ
อันนี้ยังไม่แนะนำแต่ทำกันทั้งโรงเรียนแล้ว
ทำกันเกือบทั้งโรงเรียนครับโอเคก็อยากให้พวกเรามีความรักกันในขอบเขตที่เหมาะสมครับนึกถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับสำหรับตัวครูเนี่ยถามว่ามีความรักไหมก็มีครับมีความรักให้กับลูกๆทุกคนครับนักเรียนครับใช่ครับนักเรียนครับ
มีแฟนเหรอ เราต้องนิยามก่อนนะว่าแฟน แฟน เพื่อน ภรรยา สามีเนี่ย มันคนละระดับ ถ้าแฟนก็หมายความว่า คนที่เรารู้จักว่ารู้สึกว่าเราเนี่ยชอบเขาอยู่เขาแล้วมีความสุข เป็น puppy love ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้องนะเน้นก่อนเลยนะ แฟนเนี่ยเพศไม่ควรจะมี
ไม่มี
นะครับ ไม่ใช่สามีภรรยา ฉะนั้นการมีแฟนดีไหมดีนะเป็นการช่วยส่งเสริมกำลังใจซึ่งกันและกัน เราทุกข์เราเศร้าก็จะมีคนให้กำลังใจ เราเหงาก็มีเพื่อนคุย มีเพื่อนปรึกษา การมีแฟนนี่ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดหรือว่าเป็นเรื่องที่ควรห้าม แต่เราต้องนิยามคำว่าแฟนให้ถูกด้วยนะครับว่าแฟนก็คือแฟน
เป็นไงบ้างครับกับการสัมภาษณ์คนหลายคนนะฮะหลายมุมมองหลายความคิดนะครับผมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมสำหรับแก้มนี่มีแฟนดีไหมแก้ม
ก็ดีนะ
ดีเหรอดียังไงอะ
ถ้าเกิดว่าเรารู้จักรักให้มันถูกทางมันก็ดี มีอีกคนหนึ่งที่แบบ
คอยห่วงใยเรา
เออ take care เราอะไรอย่างนี้ แล้วฟุกอะคิดว่าความรักเปรียบเสมือนอะไร
ความรักเปรียบเสมือนอะไรอะความรักก็เหมือนต้นไม้
ต้นไม้
อืมต้นไม้ต้นไม้นี่แหละ คือถ้าเราปลูกต้นไม้แต่เราไม่ใส่ใจไม่รดน้ำมัน มันก็จะไม่มีวันเจริญเติบโตงอกงามไป เออ ก็ก็ไม่ไงอ่ะ ไม่มา
คุณกำลังดูรายการ Is Am I
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมอยากจะเล่นให้ผู้หญิงคนหนึ่งฟัง ขอบคุณจริงๆ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ แม้ว่าในบางเวลาผมมองข้ามเธอไป หรือไม่สนใจเธอก็ตามแต่ แต่ในตอนนี้ผมรู้ดีว่า เธอเป็นคนเดียวที่คอยอยู่เคียงข้างผม และไม่เคยทิ้งผมไปเลย ผมเลยอยากจะเล่นเพลงนี้ให้เธอฟัง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที
แม้จะไกลกันสุดสายตา หนึ่งฟ้าทะเลกันกลางไม่ไปหาแต่หัวใจที่เก็บเอาไว้ ยังเป็นของเธอจะไม่ยอมให้ใคร หมอนที่เธอกอดนอนในตอนนั้น ฉันยังวางให้มันอยู่ตรงที่เก่า ถ้วยกาแฟ เวลาเช้า ยังเก็บไว้รอให้เธอกลับมาดื่มด้วยกัน ระหว่างที่หันไปแล้วไม่พบกับผู้ใด ระหว่างที่หันไปแล้วไม่รู้จะกอดใคร ระหว่างที่ฉันนั้นก็ไม่รู้และเธอนั้นก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจเราได้ใกล้กัน เปิดฟังเพลงนี้ซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆเปิดฟังเพื่อให้เรา
ำว่าฉันรอเธออยู่ เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆหากเธอคิดเหมือนฉันบอกฉันให้รู้หน่อย เพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อยหากเธอรักกันจริงคิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้คืนมาให้ฉันที ระหว่างที่หันไปแล้วไม่พบกับผู้ใด ระหว่างที่หันไปแล้วไม่รู้จะกอดใคร ระหว่างที่ฉันก็ไม่รู้และเธอนั้นก็ไม่รู้ต้องทำอย่างไรให้ใจเราได้ใกล้กันเปิดฟังเพลงนี้ซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆเปิดฟังเพื่อได้ย้ำว่าฉันรอเธออยู่เพราะที่ฉันนั้นอยากบอกให้เธอรู้อยู่ในเนื้อเพลงที่ส่งมา หากเธอฟังไปซ้ำๆเปิดวนไปซ้ำๆหากเธอคิดเหมือนฉันบอกฉันให้รู้หน่อยเพราะว่าฉันนั้นรักเธอไม่ใช่น้อยหากเธอรักกันจริงคิดถึงกันจริง ส่งเพลงนี้ขึ้นมาให้ฉันที หากเธอมีหัวใจที่มันตรงกับฉัน หากเธอมีหัวใจที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ส่งเพลงนี้คืนมาให้คนอย่างฉัน ได้รู้ที